ข่าวสั้นอุดรวันนี้เกิดเหตุวุ่นวายเมื่อมนุษย์ป้าวัย 60 ปี หอบกระเป๋าเสื้อผ้าบินไกลจากกรุงเทพมหานครกว่า 600 กิโลเมตร บุกบ้านอดีตหนุ่มแบงค์วัย 44 ปี หวังขอแต่งงาน เจ้าของบ้านตกใจแทบช็อก ยืนยันไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว เชื่อว่าอีกฝ่ายติดตามจาก Facebook ขายลูกสุนัข ก่อนจะบุกถึงบ้านเป็นครั้งที่ 3 และครั้งล่าสุดพยายามจะเข้าบ้านพร้อมพูดว่ารักอยากแต่งงานและอยากมีลูกด้วย จนเจ้าของบ้านต้องขอความช่วยเหลือจากตำรวจให้มาไกล่เกลี่ย ก่อนฝ่ายหญิงจะยอมกลับกรุงเทพมหานคร ด้านเจ้าของบ้านฝากบอกชัดเจนไม่ต้องมาอีกไม่มีสถานะอะไรให้ พร้อมวอนญาติพี่น้องช่วยดูแล หากป่วยควรพาไปรักษา เพราะเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เจ้าของบ้านถึงกับนอนไม่หลับทั้งคืนด้วยความกังวล
ตอนแรกอะมาเหมือนอยากมาเห็นหน้ามารู้จักมาอะไรเฉยๆ
อืม
แล้วก็ เอาเพจเอาผมมีเพจแล้วเขาก็ปักหมุดบ้านอะตรงนี้เลยเราไม่เคยคุยมาก่อนแต่เขาบอกว่า
อืม อืม
อยู่ดีก็มาเกาะหน้าบ้านตรงนี้ครับ
อืม
แล้วก็มาเรียกผมมีหมาเขาบอกว่าเขาจะมาดูลูกหมาเขาอยากได้ลูกหมาไปเลี้ยง
อืม อืม อ่า
ตรงเนี้ย แล้วพอคุยไปคุยมามันไม่ใช่ลูกหมาเราบอกว่าไม่มีลูกหมาตอนนี้อย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วเขาบอกว่า งั้นคุยก็คุยเรื่องส่วนตัวเลยทีเนี้ย
อ่า
ใช่ถามชื่อถาม อะไรเยอะๆนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วเราก็บอกว่า พี่ตกลงพี่มาอะไรกันแน่
อ่าฮะ
ผมก็เลยคุยไปเงี้ยแล้วเขาขอร้องให้เราออกมา
อ่า
ก็นั่งคุยยืนคุยตรงนี้ครับประมาณสัก น่าจะเป็นชั่วโมงครับ
อ่า
แล้วน้องเพื่อนบ้านแล้วอย่างเงี้ยพี่เขาก็มาช่วย
อ่า อืมอืม
เพราะว่า เขา คุยวนอยู่เรื่องเดียว
อ่า
ว่าจะไม่กลับไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็สักพักหนึ่ง น่าจะมีคนเข้ามาดูเยอะ
อืมอืม
ก็ขอร้องก็บอกเนี่ยถ้าจะชื่นชมหรือยังไงกันนะครับมันต้องมีขอบเขตมาอย่างเงี้ยคุณไม่เคยคุยกับเราเลยใช่ใช่
อืม อืมอ่า อ่าไม่ ถ้าคุณจะเป็น FC ก็ควรมีขอบเขต
ใช่ครับ
เห็นว่าถึงขั้นขนาด
รอบสอง
อ่า
รอบห่างกันจากรอบแรกประมาณสัก3 เดือน
อ่ามาอีกรอบสองคันนี้ยังไงอ่า
มาอีกรอบสองครับโดยที่ว่าเหมือนคุยเล่นๆอ่ะ
อืม
วันไหนนะที่เราจะไปหาตอนนี้เตรียมจองไฟล์จองอะไรแล้วบ้านจะทำงานทำนี่นี่อะไรไป
โอ้ ครับครับครับ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ย ยายคนนั้นมาอีกแล้วนะพี่เขาบอกมาอย่างเงี้ยก็เลยเอ้ยอย่าล้อเล่นนะอย่าอะไรอย่างเงี้ยครับคิดในใจ
อ่า อืมอืม
ปรากฏส่งรูปมาส่งคลิปอะไรเงี้ยมาจริงๆ
อืม เออ
ครับ ก็เลยงง
เออ
ทีเนี้ยก็ไม่ออกพี่เขาบอกว่าไม่ต้องออกนะรอบนี้น่าจะอันตรายน่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามาอยู่เพราะว่าไม่มีคนอยู่ตรงเนี้ยพี่เขาไปธุระปกติสองคนเนี้ยจะช่วย
อ่า อ่า อ่าอ่า
ใช่เราเพื่อนไปกรุงเทพพอดี
อ้าวโห
ครับ